สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกับทุกคนเรื่อง detachment หรือว่าการปล่อยวาง ในภาษาไทยเราอาจจะเรียกว่าการปล่อยวาง แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า detachment นะคะ หรือว่าการ let it go ซึ่งการ let it go เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนนะคะก็สงสัยแล้วก็รู้สึกว่า let it go มันคืออะไรใช่ไหม ซึ่งเราก็เคยสงสัยเหมือนกัน แล้วเราก็เป็นคนที่ไม่เข้าใจมาโดยตลอดนะคะว่า let it go มันคืออะไร เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราก็ยังงงว่า เฮ้ย เราต้อง let go อะไร อะไรที่เราจะต้อง let go อะไรที่เราจะต้องเหมือนกับทิ้ง คือมันหมายความว่าไงกันแน่ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาชวนทุกคนเนี่ยคุยเกี่ยวกับการ let it go นะคะ ในความหมายที่เราได้ศึกษามาในปัจจุบัน คือไม่ใช่เรียกว่าศึกษาดิ เขาเรียกว่าสิ่งที่เราจำได้นะคะ ณ ปัจจุบันนี้ว่าการ let it go ของ Natcha ในวันนี้เนี่ยมันหมายความว่าไง แล้วก็อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่า เพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรู้ของเรานะคะ มันไม่ได้ตายตัวหรือว่ามันมีจุดสิ้นสุดเนื่องจากว่าทุกๆวันเนี่ยเราก็โตขึ้นทุกวันนะคะ เราก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเคยพูดไปในอดีตเนี่ยมันอาจจะมีการอัปเดตนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตเรื่องการ detachment แล้วกัน ซึ่งการ detachment เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเข้าใจมันมากขึ้นแล้วว่าจริงๆแล้วการ detach อะทุกคนมันคือการที่หนึ่งเนี่ยเราเลิก identify กับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ เช่นเรา identify ว่าเราคือความคิดของเรา เรา identify ว่าเราคือสิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่ หรือว่าเรา identify ว่าสถานการณ์ตรงหน้าเราเนี่ยมันคือสิ่งที่มันเป็นจริง ซึ่งความหมายของการยึดติดนะคะ หรือว่าคำตรงข้ามของ detachment เนี่ยก็คือ attachment ใช่ไหม คำว่า attachment เนี่ยมันก็คือการยึดติด ซึ่งพระพุทธเจ้าเขาก็สอนไปแล้วนะคะ เรื่องการยึดติดเนาะ ซึ่งการยึดติดคืออะไรทุกคน การยึดติดคือการที่เราบอกว่าเราเป็นอะไร เรามีอะไร และตอนนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ มันคือการที่เรานะคะ สร้างคำอธิบายหรือว่าความหมายของสิ่งที่เกิดขึ้น เช่น เราบอกว่าตอนนี้เราเป็นมนุษย์ ตอนนี้เราเป็นผู้หญิง เราเป็นมนุษย์ผู้หญิงที่ผมยาว หรือว่าเราเป็นอะไรก็ตาม ซึ่งสิ่งพวกนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิด limitation ขึ้น หรือว่าข้อจำกัด เช่น ข้อจำกัดของการเป็นมนุษย์คืออะไรใช่ไหม ข้อจำกัดของการเป็นมนุษย์ก็คือเราบินไม่ได้ เรานู่นนี่ไม่ได้ เราทำ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย limitation ที่เราทุกคนเนี่ยจะต้อง let it go ไปเนี่ย มันก็คือไม่ใช่แค่เรื่องแค่ว่าเราเป็นมนุษย์หรือว่าเราเป็นอะไรนะคะ มันคือเรื่องปัญหาต่างๆที่ทุกคนเนี่ยกำลังเจออยู่ณปัจจุบัน หรือสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่ว่ามันกำลังเกิดขึ้น หรือสิ่งที่ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเรามันเป็นอย่างนี้ แต่เราไม่ได้อยากจะ manifest สิ่งนี้เนี่ย นี่คือการยึดติดหรือว่า limitation ที่เราสร้างขึ้นมาจากการ identify ตัวเอง เข้าไปในปัญหานั้นว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังเป็นสิ่งนี้ ตอนนี้สถานการณ์ของเรากำลังเป็นแบบนี้ และสิ่งนั้นสิ่งนี้กำลังเป็นแบบนั้นแบบนี้ อันนี้เนี่ยคือการ identify แล้วก็การ detachment นะคะทุกคนมันก็คือการที่เราเนี่ยเลิก identify กับสิ่งนี้ เช่น ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ identify ว่าเราเป็นมนุษย์ ใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามนุษย์อะมันก็เป็นแค่ฟอร์มใช่ไหมคะ มันเป็นแค่ฟอร์มหรือว่าฟอร์มทางกายภาพที่เราทุกคนอะเป็น ซึ่งอันเนี้ยเราก็แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะว่าเออเราเป็นมนุษย์ ใช่เพราะว่าสมองของเราอะค่ะทุกคนมันตีความจากสิ่งที่เราเป็น อ่า สิ่งที่เราเป็น ความเชื่อที่เราโดนบอกมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกมา อ่า ถ้าเราบอกว่า เอ้ย เรา เราเป็นมนุษย์ อ่า ใช่ไหม เราถูกสอนมาว่า สิ่งมีชีวิตที่เราเป็นอยู่เนี่ย เขาเรียกว่า Homo sapien เราเป็นมนุษย์ มีสองขาสอง ทุกอย่างเราก็จะโดนตีความไว้เป็นอย่างนี้เนาะ สมองของเราเนี่ย มันก็จะจดจำ reality หรือว่าความเป็นจริงแบบนี้ขึ้นมานะคะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งนี้เนี่ย มันก็เปลี่ยนแปลงได้จากการที่เรา detach ซึ่งการ detach ที่แท้จริงเนี่ย มันคือการที่เราเนี่ยลบล้าง limitation หรือว่า limit ที่เราสร้างไว้ เช่น ถ้าเราเป็นมนุษย์ใช่ไหมทุกคน ถ้าเราเป็นมนุษย์อย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ นึกออกไหม ถ้า ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นมนุษย์ อ่า ถ้า ถ้ามีคนบอกว่าเราเป็นมนุษย์ แล้วก็อาจจะคิดว่าสถานการณ์ตรงหน้าเราเนี่ย เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ มันจะต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดกาล ชีวิตเรามันจะต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดกาล หรือว่าอะไรก็ตามที่เราไม่อยากให้มันเป็นนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ไปตลอดกาล นี่คือความคิดของมนุษย์ แต่จริงๆแล้วเนี่ย การ detachment เนี่ย มันคือการที่เราเนี่ย เรียกพลังเรากลับคืนมาว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอะเรามีพลังแห่งการสร้าง หรือว่าเราคือ creator creator คืออะไรทุกคน creator ก็คือคนที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาเอง เช่น ถ้าเราจะบอกว่า โอเค ตอนนี้คือเราเลือกที่จะมอง ชีวิตเราหรือว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยในทางตรงกันข้ามหรือว่าในอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยมองมาก่อน อันนี้เนี่ยคือความหมายของการเป็น creator นะคะทุกคน creator คือเราเนี่ยจะไม่แปลความตามสิ่งที่สมองเราบอก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ใช่สมอง เราไม่ใช่ความคิดและเราไม่ใช่อารมณ์ สิ่งพวกนี้เนี่ยมันคือ lower mind หรือว่า ego นะคะทุกคนที่พยายามที่จะบอกเรา ซึ่ง lower mind หรือว่า ego เนี่ยมันก็เรียนรู้มาจากหนึ่ง memory หรือว่าความทรงจำ ความเชื่อเก่าๆที่เราเคยสร้างขึ้นมา ซึ่งจริงสิ่งพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่ pattern เก่าที่เราจะ let go หรือว่าเราจะเปลี่ยนมันเมื่อไหร่ก็ได้ มันอยู่ที่เราว่าเราจะเปลี่ยนมันหรือเปล่า เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ let it go หรือว่าการ detachment เนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยยกเลิก limit เก่าๆที่เราเคยมีนะคะ แล้วก็สร้าง limit ใหม่ขึ้นมาเพราะว่าเราคือ creator เราสามารถมองอ่ะทุกคนทุกคนลองคิดดูนะว่า เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเป็น creator ใช่ไหมคะ creator หรือว่า energy หรือว่าพลังงานเนี่ย เวลาที่ creator เนี่ยเขาจะสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ย เขาจะต้องคิดไหมว่า เฮ้ย สิ่งนั้นสิ่งนี้มันเป็นยังไง อ่าทุกคนคิดดูนะว่า อ่าเราก็ไม่ค่อยอยากจะใช้คำว่า God หรือว่าพระเจ้าเนาะ แต่ว่าถ้าเราใช้คำว่า God เนี่ย ทุกคนจะเข้าใจง่าย เขาบอกว่าพระเจ้าเป็นคนสร้างทุกอย่างใช่ไหม ทุกคนคิดดูนะว่าถ้าพระเจ้าเนี่ยเป็นคนสร้างทุกสิ่งขึ้นมาเนี่ย เวลาพระพระเจ้าจะสร้างภูเขาขึ้นมาลูกหนึ่งเนี่ย ทุกคนคิดว่าพระเจ้าอ่ะเขาจะต้องมีความเชื่อหรือว่ามีอะไรไหม หรือว่าเขาแค่คิดว่าโอเค ฉันจะสร้างภูเขาขึ้นมาแล้วเราก็สร้างเลย อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าเฮ้ยในเมื่อพระเจ้าสามารถทำแบบนี้ได้เราก็ทำแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พระเจ้าเนี่ยมันก็คือพลังงานนั่นแหละ มันก็คือพลังงานของการสร้าง ซึ่งเราทุกคนเนี่ยก็คือพลังงานของการสร้างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย limitation ที่เรามีนะคะ เราต้อง detach ออก เนื่องจากว่าการ detach เนี่ยมันคือการ let go ความเชื่อ ความทรงจำหรือสิ่งต่างๆ ที่อีโก้ของเราเนี่ยมัน identify ว่าเราเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราทำแบบนี้มันจะเกิดแบบนั้น เราทำแบบนั้นมันจะเกิดแบบนี้ เรานู่นนี่นั่น อันนี้คือสิ่งที่ ego identify ขึ้นมา ซึ่งการ let it go หรือการ detachment เนี่ยมันคือการ detach ว่า limit พวกนั้นเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง มันเป็นแค่สิ่งที่สมองและความคิดของเราเนี่ยพยายามบอกเราว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งพอเราเลิก limit ตัวเองไว้ว่าโอเค ถ้าเราทำแบบนี้แล้วมันจะเกิดแบบนี้ ถ้าเราทำแบบนั้นมันจะเกิดแบบนี้เนี่ย สิ่งพวกนี้มันเป็นกำแพงนะคะทุกคนที่ทำให้การ manifest ของเราเนี่ยมันช้าหรือว่ามันไม่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรามัวแต่รอว่า ทุกคนลองคิดดูนะว่าถ้าเรามีความเชื่อต่างๆ หรือว่าเรามีแบบ limit ต่างๆ มันก็จะต้องมีขั้นมีตอนใช่ไหม คือมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่มีขั้นตอน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การ creation นะคะ มัน finish now มันจะเกิดขึ้นที่โมเมนต์ปัจจุบันเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไปได้ยังไง ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังมี limit หรือเราไม่ยอม detach ว่า โอเค สิ่งที่เรา manifest อะมันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็จะต้อง detach จาก limitation ที่เราบอกว่าเรายังไม่มีสิ่งนั้น หรือสิ่งนั้นเนี่ยมันยังไม่สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆครั้งเนี่ยเราจะต้องรู้ตัวเองว่า โอเค เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหลงไปคิดว่าโอเค การสร้างของเราเนี่ยมันจะต้องผ่านจุดนั้นจุดนี้ขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนสองขั้นตอนสามนะคะ เราจะต้องรู้จัก detach แล้วก็รู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่นี่ณตอนนี้ณปัจจุบันนะคะ วันนี้ก็เราอยากจะมาแชร์ข้อมูลของการ detachment ณวันนี้นะคะ ที่เราไม่ใช่ศึกษาสิ ที่เราจำได้แล้วกันว่าโอเคการ detach ที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ก็คือการ let go of limitation แล้วก็รู้ว่าเราเนี่ยมีพลังแห่งการสร้างเช่นเดียวกับพลังของ God หรือว่าที่ทุกคนเรียกว่าพระเจ้าหรืออะไรก็ตาม จริงๆแล้วเนี่ยเราก็คือสิ่งนั้นนั่นเองค่ะ